ตอนนี้เราอาจจะบอกว่า สามสิบเจ็ด กว่าๆ สามสิบหก นะฮะกระตุ้นส่งออกมันพูดได้พอ สามสิบแปด เนี่ยมันคือพีคโควิดถ้าเราไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันคือระดับ crisis ละอยู่ยากชีวิตอยู่ไม่ได้ พูดกันตรงๆนะครับเงินบาทเนี่ยมันก็มีประเด็นที่อ่อนจากภายในแถมเข้ามาในช่วงนี้พอดี ทางแก้ในสมัยก่อนเราเคยทำนะแต่ทุกคนไม่ชอบมากเลย แต่ถ้าเกิดเรามองพื้นฐานผมจะพูดแบบนี้ว่าเลเวลสามสิบหกตรงนี้ผมช่วยก็อ่อนเกินไปแล้วมันจะกลายเป็นว่าการอ่อนค่าเนี่ยมันทำให้เรานอนฝันถึง วิกฤตเศรษฐกิจละ
เงินหยวนเนี่ยนอกจากความสัมพันธ์กับดอลลาร์นะคะก็มีการพูดถึงความสัมพันธ์กับค่าเงินบาทนะคะทางแบงก์ชาติก็บอกว่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมานะคะก็มีผลมาจากดอลลาร์สหรัฐนะคะมีผลมาจาก
อืม
bond yield มีผลมาจากเงินไหลออกแล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะก็พูดถึงเรื่องของทองคำแล้วก็เงินหยวนนะคะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินหยวนเพราะว่าสถานการณ์เงินหยวนอาจจะดูไม่ดีเศรษฐกิจจีนยังไม่ฟื้นนะคะบ้านเรามีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับจีน
ครับ ครับ ครับ
บาทเราก็เลยอ่อนไปด้วยนะคะส่วนนี้เนี่ยหยวนมีเอฟเฟกต์กับบาทจริงไหมในมุมมองของดร
อ่าผมคิดว่ามีจริงนะครับถ้ามองในแง่ของความสัมพันธ์ทางด้านของเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
อาจจะบอกความสัมพันธ์ของตลาดเงินได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เผลอๆบางจังหวะก็เผลอๆออกบอกไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับเช่นหลายคนอาจจะบอกว่าเราเกินดุลเราต้องบาทต้องแข็งตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นก็คือเราเกินกับใครบ้างอันนี้เราไม่รู้แล้วเราควรจะต้องแข็งกับสกุลเงินไหนซ้ายหรือขวานะครับเราแค่รู้ว่า
ค่ะ
ดีมานด์ของเงินบาทเนี่ยมันควรจะมีมากขึ้นเพราะว่าเราได้เงินสกุลต่างประเทศมาถ้าเรามีความจำเป็นนะฮะที่จะต้องแลกทั้งหมดกลับมาเป็นเงินบาทเพื่อเอามาใช้จ่ายในประเทศเนี่ยอ่าตอนนี้แรงกำลังของการแลกเงินต่างประเทศมาเป็นเงินบาทเนี่ยมันสูงกว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันดีกับเราสองอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการนำเข้าส่งออกนะครับซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าถามว่ากับจีนเฉยๆตรงๆเลยเนี่ยในส่วนของการส่งออกเราส่งออกผักผลไม้อะเราส่งออกอาหารนะครับแล้วเรานำเข้าอิเล็กทรอนิกส์โอกาสที่เราจะเกินดุลกับเขามากๆเนี่ยไม่ง่ายเพราะว่าหนึ่งคือสินค้าที่เราขายมันไม่ใช่สินค้า
ค่ะ
value added จริงอยู่ดีๆเราเกิดขึ้นราคาเข้ามาเขาเปลี่ยนปั๊บเนี่ยทุเรียนเราเนี่ย มันก็ดีนะฮะไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆราคาเราเกิดแพงขึ้นแล้วเขาเกิดเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยอันนี้เราลำบากแต่อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาขายเรานะครับอย่างโทรศัพท์มือถือหรือว่าของอะไรก็ตามที่เราต้อง
ค่ะ อืม
import จากเขาเนี่ยต่อให้เขาขึ้นราคาบางทีถ้าเราจำเป็นจริงๆเราก็ต้องยังต้องใช้จากเขาอยู่ฉะนั้นเรื่องของ value added product เนี่ยมันจะทำให้เรามองในแง่ ความเป็นจริงเนี่ยมันทำให้จีนเกินดุลจากอเมริกา แล้วมันก็ทำให้จีนเนี่ยเกินดุลกับประเทศอื่นซะเป็นหลักแต่เราเนี่ยมักจะได้ดุลจากเขาก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเราไม่ค่อยไปเที่ยวเขาเท่าไหร่หรอกแต่เขามาเที่ยวเราเยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดเงินหยวนอ่อนนะครับอ่าแล้วเขามาน้อยลงเนี่ยคำถามคือเราก็จะมีรายได้ตรงนี้น้อยลงไปเป็นเงาตามตัวเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมักจะเกี่ยวกันในเชิงของเศรษฐกิจในแง่นั้นอ่าแต่ถามว่าในแง่ของตลาดเงินมันเกี่ยวกันยังไงผมเชื่อว่าในแง่ของตลาดเงินเนี่ยเกี่ยวกันในเรื่องของ
ค่ะ
sentiment ก่อนนะครับว่าทุกคนมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงกันสูงแต่ถามว่าหยวนอ่อน
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ บาทต้องอ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้จะเป็นเรื่องของ portfolio การลงทุนละนึกสภาพว่าถ้าเกิดผมเป็น trader นะครับที่เทรด เอฟ เอ็กซ์ อยู่นะครับแล้วผมเทรดอยู่ สองสาม สกุลเงินเนี่ยอ่าผมก็จะหาแล้วว่าถ้าสกุลไหนอ่อนผิดปกติมานะครับส่วนหนึ่งก็คือผมต้องขายสกุลเงินอื่นที่เกี่ยวข้องเพราะว่าการลงทุนใน emerging market เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น basket เขาจะไม่ค่อยมีแบบ directional ไปลงไปเป็น country ส่วนตัวเพราะเราเล็กมากถ้าเทียบในตลาดเนี่ยแล้วพอเวลาโดน
ค่ะ
off นะครับหรือว่าพอเราบอกว่าไม่ลงทุนใน emerging market แล้วเนี่ยต่อให้เราไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ off ไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เศรษฐกิจจีนปัญหาเนี่ยเราก็ off ไปด้วยเป็นเรื่องปกตินะเราก็จะอ่อนค่าตามไปแล้วทุกครั้งที่เศรษฐกิจจีนดีหรือหยวนแข็งเนี่ยเราก็จะอ่อนพร้อมเขาเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันจะเกี่ยวในแง่นี้เป็นความสัมพันธ์ที่สองก็คือเราจะขยับตามสกุลเงินเอเชียเนี่ยเป็นหลักอาจจะบอกว่าไม่ใช่แค่หยวนอย่างเดียวเพื่อนๆก็เป็นส่วนหนึ่งแต่พอดีหยวนเนี่ยก็เป็นส่วนใหญ่นะครับของตลาดในในช่วง
ค่ะ ค่ะ
สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของทองคำเรื่องของทองคำเนี่ยมันเป็น narrative ที่หรือว่ามันเป็น story ที่เราสร้างขึ้นมาเองเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเคยมีวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงปี สี่สิบ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเงินบาทเนี่ยมันไม่ใช่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเดียวในโลกเสมอเพราะว่าเราเคยเจอบาทจาก
ค่ะ
ยี่สิบ ทะลุขึ้นไป สี่สิบ นะเราจะมีการเก็บสะสมทองคำ
ค่ะ
เราเป็นเน็ตนำเข้ามาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มแล้วเราจะกลายเป็นผู้ส่งออกเพราะฉะนั้นทองคำก็จะมีผลกับเราเช่นเดียวกันว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาทองคำขึ้นเนี่ยเราจะเป็นฝั่งขาย แล้วเงินบาทก็จะแข็ง
ค่ะ
อ่าในขณะเดียวกันพอเวลาที่ทองคำเนี่ยมันปรับตัวลดลงบางทีเราก็จะไปต้องไปซื้อกลับ
อืม
อ่าหรือไม่บางทีก็คือมันก็จะไม่มีฝั่งของ export ในส่วนของทองคำเนี่ยเข้ามาช่วยเราบาทก็จะเลยจะอ่อนไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปเป็นสกุลเงินที่สร้างความสัมพันธ์กับทองคำขึ้นมาโดย
ค่ะ
character อ่านี่ไม่ค่อยมีที่ไหนมีนะมีประเทศไทยเนี่ย
อันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของเรา
ที่เป็นลักษณะเฉพาะของเราว่าเรามีทองไว้ให้ส่งออก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาทองอ่อนทองแข็งก็จะมีผลกับอัตราแลกเปลี่ยนของเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถามว่าหยวนกับทองมีผลไหมมีนะครับแต่ว่าถ้าถามในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจผมเชื่อว่าไม่เยอะแต่ว่ามันเป็น
ค่ะ
narrative ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็น nature ของเศรษฐกิจอีกจุดหนึ่งที่เราเคยทำได้นะฮะตอนนี้ไม่ได้แล้วก็คือในเรื่องของการเป็น safe haven ของเอเชียนะครับ
ค่ะ เราเคยเป็นใช่ไหมคะ
เราเคยเป็นต้องบอกเลยว่าเราเคยเป็นเราเคยทำได้เพราะว่าเราเคยเกินดุลทั้งบัญชีการค้าและในส่วนของบัญชีเดินสะพัดแบบเยอะๆเหตุผลหลักๆมาจากสองอย่างก็คืออ่าอย่างแรกชัดเจนมากๆเลยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเราเป็นหนึ่งในประเทศนะครับที่ทุกคนต้องมาดูงานนะว่าเป็นไปได้ยังไงที่ประเทศเล็กๆเนี่ยโอ้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆอ่าแล้วก็เกินดุลตรงนี้เสมอนะครับก็เลยทำให้อ่าส่วนหนึ่งคือปริมาณความต้องการของบาทเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นประจำตัวนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
safe haven อย่างหนึ่งอย่างที่สองก็คือเราเป็นประเทศ export เป็นหลักคือเราเนี่ยเป็น
อืม
hub การผลิตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ผลิตเราก็ไม่
ค่ะ
import เหมือนกันอ่าแล้วเศรษฐกิจภายในประเทศเราไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงก็คือเรามักจะเกินดุลบัญชีการค้าด้วยอ่าในภาวะปกติถ้าราคาน้ำมันเนี่ยไม่ได้สูงมากอ่าราคาน้ำมันนี่เป็นสิ่งเดียวที่เรา import เข้ามาเพื่อใช้จ่ายเองที่ไม่ใช่ import เพื่อ re-export นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ราคาน้ำมันมันไม่แพงเราก็จะเป็นประเทศที่เกินดุลบัญชีการค้าเสมออีกพอมี relationship กับทองพอมี relationship กับหยวนพอมีการเกินดุลตลอดเนี่ยมันทำให้พอถึงจังหวะหนึ่งทุกคนคิดว่าแบบเออประเทศนี้มันเป็นประเทศที่ปลอดภัยผิดปกตินะอ่าก็ทำให้เราเป็น
ค่ะ อืม
safe haven ได้อีกอ่าซึ่งตอนนี้เราอาจจะบอกว่าอาจจะต้องรอการท่องเที่ยวให้กลับมานะฮะรอราคาน้ำมันให้มันลดลงแล้วก็รอนโยบายเศรษฐกิจของเราให้นิ่งๆรอทองคำให้แข็งนะฮะถึงจะเห็นภาพของบาทที่สามารถกลับมาแข็งค่าแล้วก็ยืนหนึ่งได้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ ทีนี้คือปัญหาเนี่ยคือ performance ของเราเนี่ยคืออ่อนแอกว่าภูมิภาคก็คือเป็นสกุลที่อ่อนค่าแทบจะมากที่สุดสกุลหนึ่งนะคะ เราเคยเป็นสกุลที่เป็น safe haven นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ใช่เพียงแค่ตกลงมา แต่เราแย่ที่สุดเลย
เอาเรื่องเศรษฐกิจก่อนละกันนะครับคือการเป็น safe haven ของเราได้เนี่ยมันเกิดจากเหตุผลเดียวเลยนะครับก็คือเราใช้สินทรัพย์หรือว่าใช้กำลังทั้งหมดเนี่ยไปกับหนึ่ง industry เราเต็มที่กับมันมากก็คือท่องเที่ยวนะฮะเราก็ดันมันทำให้แบบมันใหญ่โตขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับกับผลกระทบว่าพอเวลาเราจริงจังมากเนี่ยแล้วเกิดประเด็นโควิดโป้งเข้ามาเนี่ยเราก็จะเป็นประเทศที่รับผลกระทบแรงที่สุด
ค่ะ
อ่าแล้วผลมันยังอยู่ตรงนี้คือตอนแรกเราทำท่าเหมือนจะกลับได้เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนเริ่มมานักท่องเที่ยวประเทศอื่นเริ่มมาแต่พอเศรษฐกิจเขาเริ่มไม่ดีเศรษฐกิจประเทศต่างประเทศเริ่มไม่ดีเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่
ค่ะ
เราก็ต้องเตรียมรับมือว่าถ้านักท่องเที่ยวไม่มาชีวิตจะเป็นยังไงเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่เราต้องเตรียมรับเราก็ต้องระมัดระวังก่อนนั่นคือเหตุผลว่าพอเศรษฐกิจจีนไม่ดีปั๊บเราเนี่ยลงมาข้างล่างก่อนเลยประเด็นที่สองก็คือสิ่งที่ กังวลมากๆเลยนะครับของเราตอนนี้จะเป็นคล้ายๆกับอเมริกาก็คือเรื่องวินัยทางการคลังหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยหรือนโยบายภาครัฐนั่นแหละที่บางครั้งเนี่ยมันทำให้นักลงทุนต่างชาตินอกจากจะเป็นภาพที่เรียกว่าไม่กล้าเข้ามาลงทุนแล้วบางคนก็ขายด้วยซ้ำนะครับเช่นเดียวกับนักลงทุนในประเทศเหมือนกันก็จะมีความรู้สึกที่ ข้อแรกเลยก็คือว่าถ้าเห็นภาพนโยบายที่มันผันผวนมากๆเนี่ยหรือว่าดูไม่ค่อยดีเนี่ยก็อาจจะอยากย้ายเงินลงทุนออกไปลงทุนต่างประเทศที่รู้สึกว่าโอเคมันดีกว่าสองอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีประเด็นในเรื่องของความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจหรือว่าความกังวลเรื่องเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยหรือว่านโยบายภาครัฐเนี่ยที่มันไม่ใช่แค่กระตุ้นอย่างเดียวแต่มันทำให้เกิดความ ไม่มีเสถียรภาพในด้านการเงินเนี่ยมันจะทำให้เกิดเงินทุนไหลออกทั้งในฝั่งของนักลงทุนต่างชาติแล้วก็นักลงทุนในประเทศตัวนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักเลยพูดกันตรงๆนะครับเงินบาทเนี่ยมันก็มีประเด็นที่อ่อนจากภายในแถมเข้ามาในช่วงนี้พอดีแล้วทางแก้มันจะเป็นยังไงทางแก้ในสมัยก่อนเราเคยทำนะแต่ทุกคนไม่ชอบมากเลยก็คือถ้าเงินออกเราทำไงฮะเราก็ขังซะไม่ให้ออกแล้วก็ตั้งกฎบอกว่าถ้ามาลงทุนในประเทศไทยห้ามออก
ค่ะ
Capital Control ซึ่งเราเคยทำแล้วหลายทีแล้วปรากฏผลตอบรับนี่คือแย่กว่าแย่หนักกว่าเดิมนะฮะแล้วเราก็เป็นยังเป็นผลความกังวลมาอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะพอเราบอกว่าโอเคงั้นเราไม่ทำละ
อืม
พอเราไม่มีลักษณะนโยบายที่เป็น Capital Control เข้ามาเนี่ยทางแก้ทางเดียวสำหรับประเด็นเนี้ยประเด็นเรื่องเงินทุนไหลออกเรื่องความไม่เชื่อมั่นเนี่ยคือต้องไปสร้างความเชื่อมั่นทางการคลังให้ได้ต้องไปสร้างวินัยทางการคลังต้องไปทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่านโยบายที่เราพูดมาเนี่ยมันไม่ใช่ปลายเปิดสุดท้ายแล้วคือพิมพ์เงินมาใช้อย่างเดียวแต่ว่ามันมีนะอ่ามันมีจุดที่คิดว่าจะหาเงินคืนกลับมาได้อย่างไรความอ่อนของเราเนี่ยมันเป็นความอ่อนที่มันมีระยะเวลาของมันอยู่เหมือนกันว่าถ้าเราไม่แก้ภายในแล้วเวลาที่กำหนดเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราอ่อนขึ้นไปหลายคนพูดกับผมนะว่ามันจะสามสิบแปดไหมมันจะสี่สิบไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมบอกเลยว่าคือเลเวลจิตวิทยาเนี่ยเลเวลตัว big figure หรือว่าตัวเลขใหญ่ข้างหน้าเนี่ยมันมีผลเสมอ มันมีผลทำให้คนเปลี่ยนมุมมองเสมอตอนนี้เราอาจจะบอกว่าสามสิบเจ็ดกว่ากว่าสามสิบหกนะฮะกระตุ้นส่งออกมันพูดได้พอสามสิบแปดเนี่ยมันคือ peak โควิดถ้าเราไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันคือระดับ crisis ละบางคนเริ่มกระตุกขึ้นมาแล้วว่าแบบเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าแล้วฝั่งที่เป็น
อืม
import เข้ามาลงทุนเนี่ยบอกก่อนเลยหยุดแน่นอนนะฮะคือสามสิบแปดผมว่าอยู่ยากชีวิตอยู่ไม่ได้แต่ถ้าเป็นสี่สิบเนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปตอนวิกฤตต้มยำกุ้งละ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกระตุ้นส่งออกละมันจะกลายเป็นว่าการอ่อนค่าเนี่ยมันทำให้เรานอนฝันถึงวิกฤตเศรษฐกิจละซึ่งตรงนั้นน่ะผมเชื่อว่ามันจะทำให้พฤติกรรมของตลาดเนี่ยเปลี่ยนไปเลยซึ่งอาจจะสร้างผลเสียมากกว่าผลดีครับ
ค่ะ ดังนั้น สามสิบแปด หรือว่า สี่สิบ ที่ดรบอกว่าเป็นจุดกลมๆทางจิตวิทยานะคะ คือถ้ามันไปถึงเนี่ยมันจะมีการตีกลับมาโดยโดยอัตโนมัติหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นมันก็เท่ากับว่าไปซ้ำภาพทั้งวิกฤตโควิดนะคะ ทั้งวิกฤตต้มยำกุ้งด้วย
จุดหลักเลยก็คือตอนนี้ผู้กำหนดนโยบายนะครับอ่าหรือว่าในส่วนของคนที่เข้ามาควบคุมในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยตัวเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วอ่าเริ่มเริ่มมีคนเอาเผือกมาวางแถวๆใกล้ๆตัวอาจจะยังไม่ได้หยิบขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะ อืมเพราะว่าคือดูเหมือนว่าแตะเส้นแดงละ
อ่าแต่เส้นแดงแล้วก็จะคล้ายๆกับในฝั่งของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
action ต้องมีอ่าแต่ว่าคำถามคือ
ค่ะ
เงินเรามีขนาดไหนถ้าเราลองไปดูจริงๆเนี่ยเทียบกับตอนวิกฤตผมว่า fundamental เราต่างกันมาก
ค่ะ
ตอนนั้นเราไม่มีทุนสำรองระหว่างประเทศเลยศูนย์นะใช้จนหมดสุดท้ายก็เลิกแล้วก็เลยพังแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเกินดุลมาเรื่อยๆเราก็แอบเก็บทุนสำรองระหว่างประเทศมาเรื่อยๆตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ สองแสน กว่าล้านถือว่าสูงมากนะฮะเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเช่นเดียวกันตรงนี้เนี่ยผมว่าเราสู้ได้อยู่นานเหมือนกันนะ หกเจ็ด เดือนถ้าเราอยากจะสู้จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าเราจะสู้หรือเปล่าอันนี้ข้อหนึ่งส่วนข้อสองคือถ้าเกิดเรายอมปล่อยไปจริงๆแล้วเราบอกว่าไม่สู้เราจะเก็บเงินตรงนี้ไว้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมีนโยบายอื่นซึ่งอย่างที่ผมเรียนคุณกีตาร์ไปว่านโยบายอื่นที่มันจะได้ผลชะงักเลยแล้วก็จบเลย อย่าง capital control เนี่ยเราบอกว่าเราไม่ใช้นะฮะมันก็อาจจะต้องเป็นนโยบายลักษณะที่สร้างเสถียรภาพในแบบอื่นเช่นดอกเบี้ยไหมก็คือขึ้นดอกเบี้ยเพื่อ
ค่ะ
สกัดเงินไหลออกอาจจะเป็นนโยบายที่เรียกว่าตีวัวกระทบคลาดนิดนึงอาจไม่ได้ตรงไปตรงมานิดนึงแต่ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้เราจะยอมใช้ไหมเป็นโจทย์ที่เราต้องดูแต่ถ้าเกิดเรามองพื้นฐานผมจะพูดแบบนี้ว่าเลเวลสามสิบหกตรงนี้ผมช่วยก็อ่อนเกินไปแล้วสามสิบแปดควรเลเวล
ค่ะ
สามสิบแปด crisis นี่เป็นเลเวล crisis ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับถ้ามองพื้นฐานเราควรจะไปตรงไหนเนี่ยผมยังเชื่อว่าระดับประมาณสามสิบสามถึงสามสิบสี่เนี่ยรับรู้ในเรื่องของ
ค่ะ
การท่องเที่ยวที่อาจจะมีเทรนด์ที่เปลี่ยนไปหลังโควิดนะครับรับรู้แล้วว่าราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกมากในระยะสั้นแต่ว่าด้วยโครงสร้างจริงๆเนี่ยด้วยทุนสำรองระหว่างประเทศที่สูงระดับนี้นะครับจริงๆอ่ะเรายังสามารถคงอัตราแลกเปลี่ยนที่ระดับแถวๆประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ เนี่ยได้ผมเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาเราจะสามารถกลับมาในช่วงปีนี้ถึงปีหน้าได้นะครับคำถามคือแล้วจะกลับมายังไงนะฮะอย่างแรกที่ผมคิดว่าเราควรจะจับตานะครับว่าภาพมันจะมีการ invert แล้วถอยกลับไปลงมายังไงเนี่ยอย่างแรกเลยคือธนาคารกลางสหรัฐนะครับเราควรจะเห็นนโยบายการเงินที่เข้มงวดน้อยลงก่อนอาจจะพูดว่าต้องไปพึ่งคนอื่นเขาหายใจนะฮะแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราไม่แก้ปัญหาภายในเราก็ต้องพึ่งคนอื่นจริงๆนะตัวนี้จะเป็นจุดแรกที่ทำให้เราหยุดได้ก่อนอย่างที่สองคือธนาคารกลางอื่นในฝั่งของเอเชียช่วยเราหน่อยนะฮะเข้มงวดขึ้นมานิดนึงนะฮะดึงเงินกลับมาตัวนี้ถ้าเกิดเขาเริ่มทำได้นะครับหรือว่าเราเริ่มเห็นญี่ปุ่นเนี่ยที่เริ่มกลับเงินเยนหยุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วเริ่มถอยลงมาหนึ่งร้อยสี่สิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบถ้าเป็นไปได้นะตัวนี้เราจะเริ่มเห็นการกลับของเงินบาทที่จะสามารถถอยกลับลงไปได้ประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราเริ่มเห็นเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวนโยบายการเงินนโยบายการคลังเราเริ่มไปในทิศทางเดียวกันสอดคล้องกัน จี ดี พี โตได้ตามเป้านะครับผมว่าตรงนั้นน่ะนักลงทุนต่างชาติก็จะเริ่มกลับมาก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดกลับตัวซึ่งผมมองว่าณปัญหาที่เข้าใจว่าทุกคนก็ฝากความหวังไว้นะครับว่าคงจะสามารถหาบทสรุปนะครับของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็
ค่ะ
นโยบายอนาคตของเศรษฐกิจได้ในระยะสั้นๆนี้ครับ
อย่าให้โลกทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ครั้งแรกของ Trader KP กับงานสัมมนาครั้งใหญ่ Follow the Future รู้ทันอนาคต อัปเดตโลกการลงทุนที่กำลังเปลี่ยนไป เทรนด์ธุรกิจที่จะไม่เหมือนเดิม Follow the Future การรวมตัวนักลงทุนผู้สนใจโลกแห่งอนาคต สัมมนาที่ไม่เหมือนใครที่จะสร้างพื้นที่พบปะกับนักลงทุนสายเทคตัวจริง ที่คุณจะสามารถเลือกนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนนักลงทุนที่สนใจในหุ้นสายเดียวกันได้ เพื่อทำความรู้จักและแชร์มุมมองกัน ทางเราจัดไว้ให้ทั้งหมด หก ธีมไม่ว่าจะเป็น หุ้นไทยหรือสาย วี ไอ หุ้น Growth หรือหุ้น Tech หุ้นสหรัฐ หุ้นจีน หุ้น อี วี จีน และหุ้น Tesla พร้อมฟังความรู้จาก speaker สุดพิเศษ สิบสอง ท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน วี ไอ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Alternative Investment ซี อี โอ สาย tech และนักวิเคราะห์นักลงทุนหุ้นนอกตัวจริง ที่จะมาอัปเดตโลกแห่งอนาคตแบบจัดเต็ม และพิเศษสุดๆ กับ session โต้วาทีระหว่าง Tesla Investor Thailand และ อี วี หุ้นจีน ค่าย อี วี ไหนจะน่าลงทุนกว่ากัน เท่านั้นยังไม่พอยังจะมีบุฟเฟ่อาหารกลางวันที่เรียกได้ว่าฟังสนุกอิ่มท้องพร้อมพบปะเพื่อนนักลงทุนใจกลางเมืองณ Royal Bangkok Sports Club คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาเจอกันวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้กันได้เลยครับ